สวัสดีครับ พบกับทนายรัชพล ศิริสาครนะครับ บางคนสงสัยนะครับว่าล้อเนี่ยจะล้นออกมานอกจากตัวถังรถยนต์ได้กี่เซนหรือว่ากี่นิ้วนะครับ หรือว่าพวกล้อแบะมันจะผิดกฎหมายหรือเปล่า เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันไม่ล้นมันล้นแต่ข้างล่างอย่างเงี้ยครับ มาดูกันนะครับ ข้อกฎหมายอันแรกเลยเนี่ยรถที่ออกจากโรงงานเนี่ยครับเขาจะล้อไม่ล้นนะฮะเพราะว่ากฎกระทรวงหรือว่ากฎหมายเนี่ยเขากำหนดนะฮะว่าห้ามล้อล้นออกมาจากตัวถังไม่งั้นเอาไปจดทะเบียนไม่ได้ แต่ที่มันล้นเนี่ยเพราะว่าเรานะครับไปดัดแปลงรถนะครับ สภาพของรถเนี่ยเมื่อก่อนล้อมันไม่ล้น ปัจจุบันเนี่ยล้อมันล้นนะครับ สภาพรถเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็เข้าข่ายเป็นการดัดแปลงสภาพรถนะครับ ซึ่งมีโทษสูงสุดปรับไม่เกิน สองพัน บาท อันนี้ก็คือข้อหาแรกนะครับที่เราเสี่ยงจะโดนนะครับ ข้อหาที่สองเนี่ยครับก็คือการใช้รถที่มีส่วนควบและอุปกรณ์ไม่ถูกต้องตามรายการที่จดทะเบียนนะครับ ก็คือ กฎหมายเขาบอกว่าถ้าคุณจะใช้รถเนี่ยคุณไปจดทะเบียนแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าส่วนควบหรืออุปกรณ์มันไม่ถูกต้องนะครับ ห้ามใช้รถนั้นไม่งั้นมีโทษปรับสูงสุด สองพัน บาทนะครับ ดังนั้นถ้าคุณไปเปลี่ยนแปลงส่วนควบหรืออุปกรณ์ของรถเนี่ยก็คือล้อเนี่ยมันก็เป็นส่วนควบอุปกรณ์ของรถนะฮะถ้าคุณไปเปลี่ยนแปลงมันนะครับแล้วมันไม่เหมือนเดิมเนี่ยคุณก็ห้ามเอาไปใช้นะครับ ไม่งั้นมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ ถามว่ารายการจดทะเบียนก็ไม่เห็นระบุไว้นี่ว่ามีล้อกี่นิ้วมีน็อตกี่ตัว ก็นั่นแหละครับศาลเคยตัดสินมาแล้วนะครับ ว่าถ้าคุณทำแบบเนี้ยมันเข้าข่ายนะครับ เป็นการไปทำอะไรให้มันผิดแปลกไปกับการจดทะเบียน เพราะว่าอย่าลืมนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีระบุนะครับว่ามีน็อตกี่ชิ้นมีรายละเอียดอะไรบ้างอ่ะแต่มันมีรุ่นรถอยู่นะครับ มียี่ห้อรถอยู่ ซึ่งมันก็มีสเปคโรงงานอยู่นะครับ ดังนั้นถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปจากสเปคของโรงงานเมื่อไหร่เนี่ยสภาพรถเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันก็เข้าข่ายเป็นความผิดนะครับ อีกข้อหาหนึ่งที่มันจะเสี่ยงนะครับก็คือ ข้อหา ใช้รถที่อาจอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลอื่นนะครับ เพราะว่าการที่ล้อล้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการกะระยะผิดนะครับ แล้วก็ไปเกี่ยวไปเฉี่ยวชนคนอื่นได้นะครับ ซึ่งมันก็เข้าข่ายที่จะเป็นความผิดนะครับสามข้อหานี้นะครับ ดังนั้นนะฮะไม่ว่าล้อล้นหรือว่าหรือว่าล้อแบะเนี่ยครับมันก็อาจจะเป็นความผิดได้นะครับ การที่จะไม่เป็นความผิดทำยังไงนะฮะถ้าสมมุติว่าคุณมีรถมาแล้วนะครับอ้าวเอาไปเปลี่ยนล้อนะครับจนมันล้นออกมาหรือว่าไปทำล้อแบะออกมานะครับ เอาไปตรวจสภาพนะครับ ตรวจสภาพเสร็จปุ๊บไปที่ขนส่งเลยครับ เอาไปจดทะเบียนนะครับ ให้เจ้าหน้าที่เขาระบุเลย ปัจจุบันเนี่ยล้อล้นมา สี่ นิ้วนะครับ ตรวจสภาพผ่านแล้วจดทะเบียนผ่านแล้ว ลงในเล่มเลยครับนะฮะเวลาตำรวจเรียกตรวจเนี่ยคุณก็เอาเล่มโชว์เลยเนี่ยไปตรวจสภาพมาแล้วจดทะเบียนผ่านแล้วนะครับมันก็ไม่ผิดกฎหมายแล้วนะครับถ้าคุณอยากทำให้ถูกกฎหมายนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูนะครับว่านายทะเบียนเขาจะจดทะเบียนให้หรือเปล่านะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับคุณไม่จำเป็นต้องรอให้ตำรวจมาจับนะครับแต่ว่าถ้าคุณรู้ข้อกฎหมายแล้วก็ไม่ควรทำผิดกฎหมายต่อไปทนายรัชพล ศิริสาครสวัสดีครับ